สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับจะลับสิ่วญี่ปุ่นเล่มนี้นะครับเป็นสิ่วญี่ปุ่น เป็นสิ่วมือสองนะครับ สนิมกินค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน หินที่ผมจะใช้ผมจะใช้ แผ่นเพชรจีนนะครับแผ่นเพชรนี้สั่งมาจากประเทศจีนนะครับจากแอปแอปหนึ่งนะครับ ที่เป็นแอปสี แอปสีส้มนะครับ ซึ่งความละเอียดที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะครับที่ผมทำไว้ ก็จะมีหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับแผ่นเพชรหนึ่งร้อยห้าสิบเขาเรียกหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็สามร้อยยี่สิบนะครับ ก้อนนี้ก็จะเป็นแปดร้อยแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับก็จะใช้อยู่สามความละเอียดก็จะใช้สามร้อยยี่สิบ อ่าแล้วก็ แปดร้อยแล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับแล้วผมจะจบด้วยหิน อ่าญี่ปุ่นก้อนนี้นะครับเป็นหินที่ใช้ในการ เก็บเกสรโคมอีกทีหนึ่งนะครับ การลับนั้นผมจะใช้จิกตัวนี้นะครับในการจับ จับเพื่อให้ระนาบของคมสิ่วของเรามันได้ระนาบที่ค่อนข้างจะมั่นคงและแน่นอนนะครับที่จริงถ้าเราไม่ใช้จิกก็ได้นะครับแต่ก่อนผมจะใช้ มือจับ รับปกตินะครับแต่ว่าบางทีการใช้มือจับนะครับคมมันก็จะ ใช้ได้นะครับแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้ระนาบเหมือนกับใช้จิกนะครับ เพราะฉะนั้นผมวันนี้ผมจะลองใช้จิกดู ซึ่งก่อนที่เราจะลับด้านที่เป็นคม เราจะต้องลับ ทำความสะอาดด้านที่เป็นท้องมันก่อนนะครับซึ่งบางทีอาจจะเป็นสนิมอยู่นะครับ ตรงส่วนที่ต้องลับนะครับเป็นส่วนประมาณนี้ขอบขอบนี้นะครับเพราะตรงกลางนะครับมันจะเป็นท้องข้างในอยู่ ผมจะใช้ความละเอียดสัก แปดร้อยนะครับใช้ความละเอียดแปดร้อย ในการลับท้องของสิ่วก่อน นะครับลับท้องของสิ่วก่อนเพื่อเป็นการ ทำความสะอาด ท้องของสิ่วก่อนนะครับ แล้วก็เพื่อให้มันได้ระนาบ หินที่จะมาใช้ในการ ลับสิ่วนะครับผมแนะนำว่าให้เป็นหินที่มีความแข็งค่อนข้างมากนะครับแล้วก็ถ้าได้หินที่กินเหล็กดีๆนะครับมันก็จะยิ่งดี นะครับ เป็นหินที่มีความแข็งแล้วก็ปรับระนาบให้ได้ระนาบที่ดีนะครับให้ได้ระนาบ เพราะว่าถ้าหากว่าเราลับสิ่วถ้าหากหินไม่ ได้ระนาบแล้วมันก็จะคมสิ่วของเราก็จะไม่ได้ระนาบตามไปด้วยนะครับ ตอนนี้ผมลับทำความสะอาดท้อง ท้องส่วนที่เป็นท้องของสิ่ว ด้วย แผ่นเพชรลับมีดนะครับของจีนนะครับแผ่นนี้ ความละเอียดแปดร้อยกิตนะครับที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ ลับท้องของสิ่วให้ได้ระนาบก่อน แล้วเราค่อยไปลับตรงส่วนที่เป็นคมอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ผมรับท้องสิ่วเพื่อให้มันเกิดระนาบที่ท้องสิ่วนะครับ ผมเลือกใช้แผ่นเพชรเพราะว่า แผ่นเพชรมันจะระนาบมันจะค่อนข้างจะแน่นอนนะครับ ถ้าเป็นหินแล้วก็ปรับหน้าให้มันได้ระนาบ ก็ได้เช่นกัน ถ้าเป็นหินที่เนื้ออ่อนๆนะครับจะต้องรับด้วยความระมัดระวังเพราะว่าเวลาเราลับสิ่วส่วนมากก็จะเป็นการลับแบบสวนคมนะครับ โอกาสที่สิ่วของเรามันจะจิกลงไปในหินก็โอกาสที่เป็นไปได้นะครับถ้าว่าหินของเรามันเนื้ออ่อน ตอนนี้ผมรับท้องสีเรียบร้อยแล้ว ต่อไปผมจะ ใช้จิก ในการจับ สิ่วนะครับจับสิ่ว เวลาที่เราเอาจิกใส่นะครับก็ให้มันได้ระนาบ ตามคมเดิม ตามคมเดิมที่ที่คมสิ่วของเรา เป็นอยู่นะครับเพื่อเวลาเรารับ มันจะได้อยู่ในระนาบเดิมนะครับ อยู่ในระนาบเดิม เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเอาใส่ เอาจิกใส่นะครับ เวลาที่เราจับจิกแล้วก็ ใส่ให้ได้ระนาบเดิม นี่น่าจะ น่าจะได้ระนาบเดิมละ ถ้าไม่ได้แล้วก็ปรับนะครับค่อยๆปรับ ตอนนี้ ตอนนี้น่าจะได้ระนาบแล้วนะครับ จะได้ระนาบแล้ว ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่าหลังจากนั้นผมจะใช้ หินเบอร์สามร้อยยี่สิบกริต นะครับ รับ ด้านคมก่อนนะครับ เพื่อให้มันได้แนวคมที่ได้ระนาบที่ดีก่อนแล้วก็ค่อยไล่ความละเอียดไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า หิน ที่มีความละเอียด แบบหยาบๆนะครับที่ละเอียดไม่มากมันก็จะกิน คมสิ่วคมเหล็กค่อนข้างดีนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็จะใช้ที่ความละเอียด ที่ไม่มากตั้งคมก่อน ครับแล้วประคอง ถ้าเรามีจิกมันก็จะรับง่ายขึ้น แล้วก็แค่ประคอง ให้คมของสิ่วของเรามัน แตะกับหินระนาบของหน้าหินนะครับ แล้วก็ รับ ได้เลยนะครับ ตัวนี้ ก็อีกนิดนึงนะครับ น่าจะได้ระนาบ ถ้าเราไม่มีจิกจับนะครับ เราก็ต้องประคองให้ดีนะครับ เพราะว่าการจับสิ่ว นะครับ เราต้อง ประคองให้มันได้ระนาบองศาที่ คงที่นะครับ เพราะฉะนั้นคมของเรามันจะได้ ไม่บิดเบี้ยวไปมา เวลาเรารับเราจะรับแบบสวนคมหรือตามคม ก็ได้นะครับ เราออกแรงในช่วงไหนมันก็จะรับในในช่วงนั้น เดี๋ยวให้ดู หลังจากที่ผมรับด้วย สามร้อยยี่สิบ กริตไปแล้ว คมของสิ่วมันจะเป็นแบบไหน นะครับ นะครับ จะได้ระนาบ มีคมที่ได้ นะครับ จาก แผ่นเพชรเบอร์ สามร้อยยี่สิบ ครับ จะเห็นว่ามันจะได้ระนาบตามที่จิกเรา จับไว้นะครับ องศาก็จะได้องศาที่คงที่ ต่อไปผมจะเปลี่ยนจาก สามร้อยยี่สิบ เป็น แปดร้อย นะครับ เพราะว่า สามร้อยยี่สิบ รู้สึกว่ามันจะได้แล้ว แปดร้อย ที่จริงแผ่นเพชรนี่เราจะรับด้วยน้ำมันก็ได้นะครับ รับด้วยน้ำมันก็จะดี มันจะได้ไม่แห้งเร็ว ถ้ารับด้วยน้ำบางทีเราใช้ไปแป๊บเดียวก็จะแห้งแล้ว แปดร้อย คือด้าน ด้านนี้ นะครับ แปดร้อย อีกด้านหนึ่งจะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ คอง ประคองสิ่วของเราไม่ให้มัน ไม่ให้มันเอ็นไปเอ็นมานะครับ แล้วก็รับได้เลย เพราะว่าเรามีจิ๊กจับอยู่แล้ว มันค่อนข้างจะมีความมั่นคง ของ ระนาบนะครับขององศา มีความมั่นคงขององศา ก็จะทำให้เรารับได้ง่ายขึ้น อันนี้คือด้าน แปดร้อย ครับด้าน แปดร้อย ก็จะได้คมขึ้นมาอีก จะเห็นว่าเป็นโคลนเศษดำๆขึ้นมานะครับ เป็นเศษโคลนที่เกิดจาก เกิดจากหินที่มันกินเหล็ก เดี๋ยวรับอีกไปอีกนิดนึงนะครับ รับไปเรื่อยๆจนเกิดจนกว่าจะเกิดเกสรคมที่ คมสิ่วของเรานะครับ รับไปเรื่อยๆ มันก็จะกิน แต่ว่ามันยังไม่ได้เกสรแล้วก็รับ รับจนกว่าจะได้เกสรคมขึ้นมา จับไปจับมาก็รู้สึกเมื่อยเหมือนกัน เพราะว่าสิ่วมันหนักมาก สิ่วเล่มนี้ ก็เริ่มเริ่มได้คมที่ แต่ผมว่าตอนนี้มันยังไม่ ยังไม่เกิดเกสรคมเท่าไหร่ ตอนนี้ก็เห็นโคนมัน ขึ้นมาดำเลยนะครับ ที่แผ่น แผ่นเพชรลับมีดนะครับ โคนขึ้นมาดำเลย รับไปรับมาเราก็จะเมื่อยมือ ตอนนี้ก็เริ่มเกิดเกสรมา บ้างแล้วนะครับ แต่ว่า เหมือนยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ว่าน่าจะได้แล้ว คมที่ได้ เดี๋ยวต่อไปผมจะเปลี่ยนเป็นด้าน หนึ่งพันห้าร้อย กริตนะครับ ด้านเบอร์ หนึ่งพันห้าร้อย นี่ก็จะละเอียดขึ้นมาอีก ครับจะเห็นโคนขึ้นมาดำๆ เป็นโคนที่เป็นเศษเหล็กนะครับ เป็นโคนที่เกิดจากเศษเหล็กที่เรารับ ออกจากสิ่ว ไปรับมามันก็จะรู้สึกเมื่อยที่มือนิดนึง ตอนนี้น่าจะได้คมตามที่ หินสามารถทำได้แล้ว เดี๋ยวจะให้ดูคมอีกทีหนึ่งนะครับ ครับคมจะคมที่ได้ จะ แล สะท้อนแสงนิดนึงนะครับ เพราะไฟมันส่องอยู่ คมที่ได้ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะ รับด้วยหิน หินตัวนี้นะครับเป็นหินสังเคราะห์ ญี่ปุ่นนะครับความละเอียดสำหรับเก็บ เกสรคมนะครับ จะเป็นหินที่ใช้สำหรับเก็บเกสรคม ตอนนี้ก็น่าจะได้คมตามที่ ใช้งานได้แล้วนะครับ หินก้อนนี้ อาจจะกินเหล็กดีมากเลยนะครับ ดูจาก โคลนที่มันขึ้นมานะครับ จะเป็นโคลนสีดำนะครับ ซึ่งเกิดจาก เศษเหล็กที่มันหลุดออกมาจาก จากสิ่ว จากมีด จากสิ่วของเราที่เราลับนะครับ โคลนจะดำเลย นะครับ โคลนจะดำ ดำเห็นได้ชัดเลย ความละเอียดผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะประมาณเท่าไหร่ แต่น่าจะเกิน สามพัน โอเค น่าจะได้แล้ว เดี๋ยวดูคมนะครับ ดูคมที่ ที่เราลับเสร็จแล้ว เสร็จแล้วจบด้วยหินญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเป็นหิน ละเอียดที่ใช้ในการเก็บเกสรคม ครับ ตอนที่เราลับด้วยแผ่นเพชรมันจะแยกชั้นหินยังไม่ได้ อ๋อ แยกชั้นเหล็กยังไม่ได้นะครับ มันจะมองไม่ค่อยเห็นชั้นเหล็ก แต่หลังจากที่เรามาลับด้วยหิน ซึ่งเป็นหินญี่ปุ่นก้อนนี้แล้ว จะเห็นว่ามัน แยกชั้นเหล็กให้เราเห็นชัดเจนขึ้น นะครับ ระหว่างเหล็กที่เป็นเหล็กแข็งกับเหล็กปกตินะครับ หลังจากนั้น เราอาจจะเจ็บเก็บเกสรคมด้วย หนังสะบัดมีดอีกทีหนึ่งก็ได้ นะครับเพื่อ เป็นการ เก็บเกสรคมอีกครั้งหนึ่งนะครับ บางทีมันอาจจะหินยังเก็บไม่หมดยังไม่เสร็จ แล้วก็ใช้หนัง ตัวนี้ช่วยอีกทีหนึ่ง มันก็จะได้คมที่หวานที่เนียนมากยิ่งขึ้นนะครับ เวลาเราไปใช้ นี่คมที่เราได้นะครับ เราใช้จิกมันจะได้คมที่ค่อนข้างจะได้ระนาบ ของคม นะครับค่อนข้างจะมั่นคงแน่นอน ทางเราใช้มือบางทีมันจะเอียงไปเอียงมานะครับ ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับการลับสิ่วนะครับด้วย ด้วยแผ่นเพชรจีนนะครับแล้วก็จบด้วยหิน สังเคราะห์ญี่ปุ่นนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ถือว่าใช้ได้แต่หินนี่มันก็ ของจีนมันก็กินเหล็กได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่อาจจะสู้ของญี่ปุ่นไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นของญี่ปุ่นมันจะแพงมาก เราเลือกใช้เป็นของจีน สำหรับแผ่นเพชรนะครับ แล้วก็ ถ้าหากว่าเราไม่ใช้แผ่นเพชร เราจะใช้หินก็ได้นะครับแต่เราก็เลือกเอาหินที่ ก้อนที่มันแข็งๆนะครับแล้วก็ปรับระนาบให้มันได้ระนาบนะครับได้ระนาบ ได้ระนาบดีๆนะครับไม่แบ่งไม่ มี จุดเว้าจุดแหว่งนะครับ เวลาเราลับคมสิ่วมันจะได้คมที่ได้ระนาบนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ